ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะมา รีวิวไซเรนสำหรับติด รถกันนะครับ แต่เนี้ยเราจะ เน้นหนักไปทางติดมอเตอร์ไซค์ ก็คือเอามาติดฮาร์เลย์ของเรานั่นเอง หรือว่าจะเอาไปติด BM GS อะไรก็เอาที่ชอบเลยนะครับ รถใหญ่รถเล็กได้หมด เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ฮอนหรือว่า ตัวไซเรนนั่นเอง ตัวใหญ่นะครับ หนักทีเดียว วัสดุ <coughs> เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ เป็นโลหะ ไม่ใช่แบบมาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก บองแบงนะ ไม่ใช่พลาสติกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เป็นยังไง อันนี้แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็ก นี่ ติดหมดนะครับ เป็นโลหะ แข็งแรงทนทานแน่นอน ตัวก็ ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 6 นิ้ว 6 นิ้วทีเดียว ใช้ได้เลย นะครับ มีสายไฟอะไรมาให้เสร็จ นะครับ นี่อันนี้ตัวติด ก็ ไป คัสตอมเอานะครับว่า จะติดตรงไหนยังไง จะใช้ตัวไหนยังไง นี่ยังไม่ได้เช็ดเลยนะ ยังเงาขนาดนี้เลย นี่ เดี๋ยว เช็ดให้ดูเขาหน่อย พอแล้วเอาเช็ดแค่นี้พอ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ถามว่าชุดนี้นะครับ ต้องบอกว่า โคตรคุ้มอ่ะ นี่มีกล่องมาให้ด้วย ในกล่องในชุดของมันเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย อันนี้เป็นสาย สำหรับชาร์จเป็น USB นะครับ ถามว่าไว้ชาร์จอะไรอ่ะ เอาไว้ชาร์จรีโมทครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธนะมันไม่ต้องมีสายอะไรเลย ก็คือใช้งานง่ายมาก นี่ วัสดุดีนะครับ ปุ่มก็ หนึบหนับดี เปิดแล้วมันจะมีแสงไฟออกมาอย่างนี้ด้วย ครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องเสียบ ส่วนข้างหลังนี่ก็เหมือนเป็นแป้นมันนะครับ อันนี้ก็ปุ่ม เอาไว้พูดได้ นะ แล้วก็เอาไว้กดให้เวลาไฟมันขึ้นด้วย เดี๋ยวปิดก่อน นะครับจะประกอบด้วยชุดนี้ แล้วก็ มี ตัวเสียบมาให้ด้วย มีชุดสายไฟมาให้ด้วยนะครับ อันนี้สายไฟตัวยาว ก็เลือกเดินจะได้เอาตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้เป็นฟิวส์กับน็อต แล้วก็มาถึงตัวกล่อง ตัวกล่องนี่ก็เล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่โตเกะกะ อันนี้ เสาอากาศแหละ นะครับ มีตัวฟิวอะไรมาแถมมาให้ด้วย อันนี้เป็น on off ตัวกล่องเนี่ยเขียนไว้200 วัตต์นะครับ ไอตัวนี้ก็น่าจะไม่100ก็150หรือไม่ก็200แหละไม่รู้ไอตัวนี้นะครับแต่รับรองว่าลั่นแน่นอนอ่ะ ดีนะก็ ดูดี มีสัญญาณเตือนมาให้ด้วยว่า นะหูชาแน่นอน นะครับ ถามว่าขนาดกล่อง ขนาดเท่าไหร่5 นิ้วครึ่ง ยาว 5 นิ้วครึ่งนะครับ กว้าง 4 นิ้วครึ่ง ก็ใช้ได้แหละ น่าจะบันเทิงเดี๋ยวกล่องน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูกัน นะครับ 3,500 พร้อมส่ง จัดกันไป นะครับ นี่อุปกรณ์ประมาณนี้ สนใจก็ ติดต่อกันได้เลยนะครับ ตาม ไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ ส่วนเรื่อง Review เสียงเนี่ย นะเดี๋ยวจะมา Review ให้ดู แต่รับรองว่าดังแน่นอน หรือไม่เดี๋ยวจะแปะ ลิงก์คลิปเสียงไว้ให้ แต่ที่เท่าที่ดูเนี่ยคือดังสนั่นเลยที่เคยดูของเมืองนอกมานะครับ รุ่นเนี้ย ลำโพงตัวนี้หายาก เพราะมันเป็นลำโพงกลมส่วนใหญ่ก็จะเป็นลำโพงแบนแล้วก็ลำโพงปากแตร ซึ่งแบบ มันก็ไม่เร้าใจนะ อันเนี้ยงานดีมาก ที่แพงแพงนี้แหละ แต่ถามว่ามันก็จะถูกกว่าสมัยก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยเฉพาะลำโพงตัวนี้ตัวเดียวอะ 4,000 ถึง 4,500 นะ ไม่มีกล่องไอ้พวกนี้เลยนะ แค่เฉพาะไอ้ตัวเนี้ย 3,500 ถึง 4,500 แน่นอน แต่เดี๋ยวนี้จัดชุดกันไปเลย 3,500 พร้อมส่ง ค่าส่งน่าจะมีประมาณ 300-400 อะ หนักอึบเลย นะครับ ก็ยังไงก็ลองดูว่า ชอบก็สั่งนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนครับ